หากคุณตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมโดยที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด สามารถยื่นขอเงินเยียวยาได้ฟรี ดังนี้
กรณีไม่เสียชีวิตนะคะ 1. เราจะได้ค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน 40,000 บาท 2. ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพไม่เกิน 20,000 บาท 3. ค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ ตามค่าจ้างขั้นต่ำแต่ไม่เกิน 1 ปีค่ะ 4. ค่าตอบแทนความเสียหายอื่น ไม่เกิน 50,000 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับกรณีเสียชีวิตนะคะ 1. ค่าตอบแทนความตาย 30,000 บาท ถึง 100,000 บาท 2. ค่าจัดการศพ 20,000 บาท 3. ค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูไม่เกิน 40,000 บาท และ 4. ค่าเสียหายอื่นไม่เกิน 40,000 บาทค่ะ ทั้งนี้ผู้เสียหายต้องยื่นคำขอภายใน 1 ปี นับแต่วันที่รู้ถึงการกระทำความผิด โดยสามารถขอรับคำปรึกษาเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ